ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางแม่แหวน เลขต้นไม้นำโชค งวดที่ผ่านมาได้ 36 เข้าเต็มๆ งวดนี้ให้โชคอีกแล้ว ต้นไม้มงคลเพิ่นจะเป็นตัวใด ลองไปติดตามต้นไม้มงคลแม่แหวนได้เลยค่ะ
นะครับ กลับมาตามอยู่เด้อนะครับ สำหรับแม่แหวนเลขดอกไม้นำโชคนะครับ เข้าสองงวดซ้อนเนาะ
เอ้ย เข้าสองงวดซ้อนก็บ่ได้พอบาท
งวดแรกหมอรวยบ่ได้ลงเนี่ย
ดอกไม้
มีแต่มาบอกสู่ยายฟังว่าเห็นเลข 750 ออก 50 นี่เนาะยายเนาะ งวดมาหันหมอรวยมาถ่ายก็ถ่ายไป ถ่ายก็เห็นอยู่ตอนแรก บัดมาเบิ่งในกล้อง เอ้า ก็เห็นชัดแต่ 36
มีแต่แม่ยายเพ็งเหรอได้ว่างั้นเลย
ก็เลย 360 ก็เลยเอามาโชว์ให้เบิ่ง
เพ็งใด
เอาแม่ กูนี่แม่ได้ไหม แล้วเล่นเลขดีๆ แม่ก็ได้
เอายายเพ็งเฒ่าๆ
เออ
เออ ไปหาเราไปซั่น
นี่อยู่ไหน อยู่ในบ้าน
นี่
งวดนี้เราก็ถืกอีก งวดก่อนเราก็ถืกอีก
หมอรวยลงในช่องนะครับ ในดอกไม้ ลงให้ 36 พร้อมนี่ แดงจึ้งครึ่งตัวบ่ไงแม่ตุ้ย
เว้ย
เนาะ เอา
ได้สุเทีย
ให้ผู้ใดเบิ่งในช่องหมอรวยก็สิเห็นเนาะ เลข
ก็สิเห็น 36 แดงๆ เลยนะ
แม่นตัว
หมอรวยถ่ายลงอยู่เด้นะครับ ตอนไปถ่ายเนี่ยมันเห็นแค่ 58 60 71
บัดนี้เลยไปถ่ายมา เลยไป
บาดนี้เลยมาเห็นในช่อง มาขยายเบิ่ง
เฮ็ดในกล้องแล้วจังเห็นนั่น
จะเห็น 36 แดงจึ้งครึ่งตัวบ่ไง
เออ เห็นแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็ถ่ายในกล้อง มาเบิ่งในกล้องให้กู
ไม่เบิ่งนำแนวเด้
เออ โอ้ย
เสียดายเนาะยายเนาะ ยายบ่ได้เบิ่งติ
แก้มือเนี่ยบ่ได้เบิ่งแล้ว
เอายายติดตามผมไปเนี่ย มาสิเบิ่งติดตามให้
ไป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 
เฮ็ดให้แล้วล่ะบ่แม่นติ
ว่าแล้วมีเน็ตอยู่ไหม นี่เราเบิ่งเลยนะว่ามันมีตินี่
มี กูเล่นอยู่ซุมื้อละเน็ต เน็ต
เออ มีก็สิเดี๋ยวติดตามให้หมอรวยเนี่ย มันสิบ่เสียดายตัว
กูสิเอาโทรศัพท์อันนั้นมาให้มึงเฮ็ดอันนั้น กูเฮ็ดอันนั้นแม่
เฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดเฟซ เฮ็ดโพสต์ให้กูอยู่
โอ้ บ่ได้เฮ็ดได้ยาย เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเฟซ
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็น
มึงเฮ็ดเป็นบ่
บ่
เฮ็ดอันใดเฟซเนี่ย จักบ่เล่นเฟซเนาะ บ่ค่อยมักเล่นเฟซ
อันนี้เป็นกูสิเอามาให้เฮ็ดซั่นดอก มาเบิ่ง
จักบ่เล่นเฟซจักเทื่อ
นะครับ เดี๋ยวให้ติดตามยายก่อน ให้แม่นเราเห็นของเรา เราก็ถือคักอยู่เด้เนี่ย
เราเห็น
จดเอาในโทรศัพท์นี่แหละ เดี๋ยวก็ผู้นั้นไปเอาหม่องหั้นได้ เดี๋ยวก็ผู้นี้ไปหม่องนี้ได้ ก็เบิ่งอยู่ซั่นล่ะ เบิ่งฮอดอีจ๋อยบัดเนาะ
เออ เอาเส้นทางบ่
เออ ช่อนทายด้วย
นี่เดี๋ยวสมมุติ
เดี๋ยวไว้
หาอยู่จนว่าแห้ง
เบรก เบรกแล้ว
กล่าวผู้เดียวบ่หึ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ไป
กล่าวผู้เดียวตัว แต่เบิ่งเพิ่นสิถือไปยังวันน่ะ
เห็นบ่
นี่เห็นแล้ว
นั่น เห็นแล้ว
สู้บ่มีศิลปะ
ใส่ สู้มีศิลปะ
บ่มีศิลปะในหัวใจ
เอ้ย
เฮ้ย เห็นบ่
เพิ่นว่ากูได้แล้วกูไปแล้ว เพิ่น
เอาเบิ่งมีตุ้ยเบิ่ง เบิ่ง เห็นไหมเจ้า
เพิ่นเห็นอยู่ใบนี้แหละว่างั้น นี่ไง จะสิล่มอันนี้ก็ได้
มันก็ใหม่ๆ อยู่เด้อล่ะ ใบนี้ก็ได้
ใบนี้ติ
มันการยาวหลาย มันเลยหักพับลงตัวเอง โอ้ย เงินคือเงิน เงินคืองาน มึงเป็นบ้าติ กูสิค้อนใส่หน้าผากมึงเด้
ค้อนใส่หน้าผาก
เห็นบ่ เพิ่นคือเห็น เห็นแล้วบ่บอกผู้ใดเลย หนีเลย
ไปเห็นเป็น 38
เออ เห็นเหมือนกันเด้อ
แม่นบ่
เออ
ก็ได้น้อยก็เยอะไอ้ซั่น แต่เพิ่นเห็นอันใดแล้วเพิ่นวางกัน ทางเพิ่นน่ะ
17 กับ 38 วะ เห็นว่ามีตุ้ยจะไปเห็น เอา เอา เผยความลับเด้อ บัดเห็นแล้ว
มา เออ
เห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้ว
ก็ลองผู้มีตุ้ยสิเราว่ามีตุ้ยเราสิมีศิลปะบ่ในการมองบ่ เออ ก็เลยลองให้ลองหาคัก เราก็เห็นแล้วนะครับ
เราก็เห็นตัวเดียวกันบ่ เห็นเป็น 38
นะครับ เดี๋ยวบนตัวนี้ก็งามเด้อ เดี๋ยวผมก็ขึ้น เป็น 6 อยู่เด้ เอ้า ก็ 36 คือกันตัวนี้ โอ้ ออกแล้วแม่ตุ้ย ตัวขาวมัน 36 กันบ่ เบิ่ง เห็นบ่น่ะ ตัวขาว 36 3 กับตัว 6 เออ มันออกไปแล้ว ตัวนี้ 38 ที่หมอรวยเห็นเด้อนะครับ ไปเบิ่ง นี่ นี่ต่อกันมาเห็นว่าเลข 3
นั่นล่ะ 38 ที่หมอ
เห็นว่า 3 กับ 8 สูสีเป็นเลข 3 กับ 8 ได้เด้ นี่ มันคล้ายๆ เลข 38 เนาะ
แม่น 38 นั่น
แต่ว่าก็ทันชัดคักปานใดดอก หาตัวอื่นอีกขึ้น หาตัวชัดๆ ขึ้น เห็นเป็น 38 ด้วยหรอวะ แต่มันบ่ทันแจ้งตามันเลย
มันบ่ชัดติ
มันบ่งามคือสูเสียไหม แต่มันชัดกว่านี้เด้ ผมมอง 38 แต่มันบ่ชัดปานใด
มันสิเป็น 3 หยังกัน
ก็เป็น 38 ด้วยหรอ มันทางบ่งามนะ
มันบ่ชัด
เนี่ยบ่งามปานใดนะ เอาตัวนี้กัน 17 เลยเนี่ย 17 มาบ่ เดี๋ยวเด้อ นี่ 6 ออกแล้ว 60 ออกแล้ว 9 ออกแล้ว ตัวนี้ตัวน้อยๆ งามเลย 10 เนี่ย 10 มีตัวเบิ่งนะ
นี่ใช่
ตัวน้อยๆ แต่ว่าออกยากว่า 10 6 นี่ก็ 6 งาม นี่ก็ 6 งามอยู่ 6 ตัวนี้ กล้องส่องกัน กล้องมันเห็นชัด มันคือ 7 ตัวนี้ เอาก่อนดีเบิ่งงานกันหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งได้ตัว เอ๊ะ 17 ละไป
มา ได้ 17 ก็เอา <laughs> ได้ 17 มา ได้แล้วว่าซั่น ตั้งไว้
17 กับ 38 เนี่ย เด้อมา บ่เห็นว่า 17 เราเบิ่งพี่น้องแต่ว่าลองคอมเมนต์เข้ามานะ
มาตั้งไว้บัด
37 ตัวนี้
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้ว
ยายเมื่อกี้เพิ่นมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็หนีอะล่ะ บ่ยอมบอก ผู้เดียวเลย
จักเพิ่นได้ตัวใดแล้ว
เพิ่นได้ตัวใด
แต่ว่าได้ตัวใดนี่
ว่าได้แล้ว ไปก่อน ได้แล้ว
บ่บอกเพิ่น
บ่งามปานใดเนาะ 38 นี่บ่งามปานใด
มาบัดนี้เขียนเลขนะ
มาเขียน มาเขียน เบิ่งในกล้องนำแหน่ ลางเทื่อมันชัวร์กว่ากัน อู้ย กูเลยเซ็งแฮง สองงวดหมดก็ไปพัน
เป็นไงล่ะยาย พากันเบิ่งคักๆ เห็นตัวใดบัดนี้เฮา
เห็นตัวนี้ล่ะ 19 18 19 นี่ล่ะ มั่นใจอยู่นี่
มั่นใจเลยบ่ยาย
เออ เอามามัน
เอายายถือ ยายถือ ยายจับงาม เอายายจับสิ เอาเลยก็ได้ เออ
เนี่ย มั่นใจอยู่ งวดนี่ 18 19 นี่ล่ะ
18 19 เนาะแม่เนาะ
ไปเบิ่งมาแล้ว ว่าหั่น
เอามาขยายเบิ่งกับหมอรวยกับแม่ตุ้ย
ขยายเบิ่งแล้ว ได้ตัวนี้ล่ะ ได้ 19 10 หรือ 18 นี่ล่ะ แต่ว่าเน้น 19 วะ งวดนี่
แต่ว่าอันแม่ก่อนที่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นหนีไปผู้เดียวนะ
แม่ตื้อ
ยายตื้อ
ยายตื้อเนาะ เห็นบางเพิ่นว่านะ ไปเห็น 38 เนาะ
เออ
นั่นบ่งามมาได้เด้
ได้แล้วหนีออดหลอด
เออ
เฮาบ่ให้หมู่เบิ่ง เฮาบ่ให้หมู่ฮู้จักนำ
โอ้ย เดี๋ยวไปหาเป็นจังซั่น
ได้แล้ว ได้แล้ว บ่บอกผู้ใดดอกพะนะ
ไปเลยแม่
ไปเลย แล่นหนีเลยแม่เอ้ย
เออ
เฮาบ่เว้าให้คนฟัง
แต่ว่าเฮาขยายก็เห็นตัวนี้เนาะยายเนาะ
ยายขยายมาก็เห็น 18 ละ เอาเห็นใส่นี่ละ
18 19 เนาะ
18 19 นี่ละ
แต่ว่า 38 บ่งามมาได้ก็เลยเอาคือเก่าแล้ว ได้เว้าหลายคำแล้ว
ได้เว้า เว้า เว้าแล้ว
เว้าแล้วก็เลยเอาคือเก่าเนาะ เอาสองงวดแล้วเด้อนะครับ ดอกไม้บางนี้ งวดหน้าก็ขอให้
ถืกสองงวดแล้วได้ งวดที่สามนี่ โอ้ย งวดที่แรกถืกคักๆ เอาโลด
จะไปลงเลยเนาะ เอาเว้ากันซื่อเนาะ ประเทศหน้าแม่ก็คือว่า เอ้า ข้อยบอกเพิ่นซ้ำ ข้อยบอกเพิ่นอัน 50 ไว้ตัวนี่แม่ คือว่าแม่เอาหลักฐานมาไว้อยู่ติ
ยังอยู่ตัวเนาะ
เอาไปมาเพิ่นเบิ่งนี่แม่ แม่ผมมาเลยบอกว่า
อยู่ไสล่ะสมุดมาหั่น
ถือไว้อยู่ติ
ก็ถือมาอยู่ เอาไปไว้ไสล่ะมาหั่น
เอามาจ้ะ
เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เออ เออ ชัดเท่านี้เนาะ มาจื้อวันนี้เนาะ
ชัดกว่าบางหั่นติ
ชัดกว่า ถ่ายไปว่าชัดเท่านี้ มันตัวน้อยๆ ดอก แต่มันงาม ตัวชัดเจนเลย นี่ อันนี้คืออันคลิปแรกที่หมอรวยมาถ่าย แต่ว่าบ่ได้ลง
ค่ะ
แต่ว่ากันถ่ายกันเล่นซื่อๆ ว่ามันงามเป็นคือเลข 50 เนี่ย ก็เลยเขียนให้แม่แหวน
แรกนี่แม่ นี่ นี่ นี่
ก็เลยเขียนอีแม่
เห็นบ่ เห็นไหม
เออ นี่
เห็นไหม
นี่ 750 งวดแรกที่หมอรวยเขียนให้เราได้เนี่ย
เออ นี่ละงวดนี่ละ
งวดแรก
เออ งวดแรกนั่นละนี่
หมอรวยเขียนให้
แฮงบ่ได้ซื้อ หมอรวยเขียนให้นี่
เออ งวดสอง
07 นี่เห็นบ่
งวดสองก็เลยมาให้อัน 36 เนาะ มาเห็นตอนถ่ายเด้ ตอนถ่ายคลิปแบบนี้แหละ มาขยายเบิ่งเห็นชัดเลย เลยลงให้ 36
เลยมาลงให้บัดนี้ บัดนี้ลง
บัดนี้ลงใหม่แล้ว
18 19
เออ สาว เอาลงเลยแม่บัดนี้ เอาไปตัวเฮาโชว์ของเฮาบัดนี้
เอาโชว์เลย
อ้าว นะครับ ชัดเจนเฮาก็เด้อนะครับ 18 19 นะครับ 38 อีกตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นอันใดหมดเลย ล็อกให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งคือกัน
โอ้ย
เดี๋ยวสิแคปให้เบิ่งเด้อนะครับ 18 19 38 แต่ว่าชัดกว่าหมู่รู้สึกว่าจะเป็น 39 เนาะ เออ แม่น 19 นะครับ
19
ประมาณนี้แหล้วเนาะ สำหรับแนวทางเลขดอกไม้มงคลหน้าบ้านแม่แหวนเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คน เอา ขอบคุณแม่แหวนหลายๆ เด้อนะครับ ให้โชคให้หมาน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา เดี๋ยว
ถืกแล้วก็เอาเงินมาแจกนั่นล่ะ
ถืกเอามาแบ่งให้แม่ใส่เด้อ
ถืกแล้วเอาเงินมาแบ่งใส่นี่เด้อ ค่าขนมขนอกนี่เด้อ สิทำบุญอยู่นี่
ครับผม สำหรับแม่ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ